มองโกเลีย ดินแดนแห่งทุ่งหญ้าและประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ภูมิศาสตร์และความกว้างใหญ่ของประเทศ มองโกเลียตั้งอยู่ในเอเชียกลาง ไม่มีทางออกทะเล มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าหก ล้านตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับที่ สิบแปด ของโลก และเป็นประเทศที่มีประชากรเบาบางที่สุดประเทศหนึ่ง โดยมีประชากรเพียงราว สามจุดห้า ล้านคน ทิศเหนือติดกับรัสเซีย ทิศใต้ติดกับจีน มีทุ่งหญ้าสเตปกว้างใหญ่ ภูเขาสูง และทะเลทรายโกบิอันเลื่องชื่อ ภูมิอากาศของมองโกเลียค่อนข้างโหดร้าย จัดเป็นหนึ่งในประเทศที่หนาวที่สุดในโลก ฤดูหนาวยาวนานและอุณหภูมิลดต่ำกว่า ลบสามสิบ องศาเซลเซียส แต่ฤดูร้อนกลับร้อนและแห้ง ทำให้ภูมิประเทศมีความหลากหลาย ทั้งภูเขาหิมะ ป่าไม้ ทะเลทราย และทุ่งหญ้าโล่งสุดสายตา ประวัติศาสตร์และความเป็นมาของชนเผ่า มองโกเลียเป็นบ้านเกิดของชนเผ่าเร่ร่อน ที่เลี้ยงสัตว์และอาศัยอยู่ในกระโจมผ้าเต็นท์ทรงกลมที่เรียกว่าเกอหรือหยุด ยุคโบราณ ชนเผ่ามองโกลมีบรรพบุรุษเป็นกลุ่มเร่ร่อนที่อาศัยอยู่ตามทุ่งหญ้าและภูเขา มีการรวมตัวกันเป็นเผ่าต่างๆ เช่น เผ่าคีดัน เผ่าเตอร์กิก และเผ่ามองโกล ในยุคเจงกิสข่าน ในคริสตศตวรรษที่ สิบสาม เจงกิสข่าน คศหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ได้รวบรวมชนเผ่าต่างๆ ให้เป็นเอกภาพ ก่อตั้งจักรวรรดิมองโกล ซึ่งกลายเป็นจักรวรรดิทางบกที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ครอบคลุมตั้งแต่เอเชียตะวันออกจนถึงยุโรปตะวันออก จักรวรรดินี้สร้างระบบกฎหมายยัสซ่า มีการค้าเส้นทางสายไหม และทำให้วัฒนธรรมตะวันออกตะวันตกติดต่อกันอย่างกว้างขวาง หลังเจงกิสข่าน จักรวรรดิมองโกลถูกแบ่งออกเป็นหลายข่าน เช่น ข่านอินข่าน เปอร์เซีย ข่านชากาไทย เอเชียกลาง ข่านหยวน จีน และข่านทองคำ รัสเซีย ต่อมามองโกเลียตกอยู่ใต้อิทธิพลจีนราชวงศ์ชิงกว่า สองร้อย ปี สมัยใหม่ มองโกเลียประกาศเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด หลังการล่มสลายของราชวงศ์ชิง และต่อมาได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียต ก่อตั้งเป็นสาธารณรัฐประชาชนมองโกเลียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ หลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มองโกเลียเปลี่ยนมาเป็นประชาธิปไตย และเปิดประเทศสู่เศรษฐกิจเสรี ประเพณีและวัฒนธรรม มองโกเลียเป็นสังคมที่ยังคงรักษาวิถีเร่ร่อนและวัฒนธรรมโบราณไว้ได้มาก ออกแบบประเพณีเร่ร่อน ชาวมองโกลนิยมเลี้ยงสัตว์ เช่นม้า แพะ วัวจามรี หรือแยก อูฐ และแกะ เกอ บ้านทรงกลมเคลื่อนย้ายได้ ใช้ผ้าขนสัตว์และไม้ทำโครง ดนตรีประจำชาติ คือ มอรินคู หรือพิณหัวม้า และการขับร้องคอเสียงต่ำ ที่เรียกว่าโคเยม ศาสนา ส่วนใหญ่เป็นพุทธศาสนานิกายทิเบต ผสมกับความเชื่อดั้งเดิมเรื่องวิญญาณและธรรมชาติ หรือชามานิซึม เทศกาลนาดาม Festival จัดขึ้นทุกปีเดือนกรกฎาคม มีกีฬาโบราณ สาม อย่าง คือ มวยปล้ำมองโกล ขี่ม้า และยิงธนู แหล่งท่องเที่ยวสำคัญ มองโกเลียมีธรรมชาติอันกว้างใหญ่ และแหล่งท่องเที่ยวที่สะท้อนวัฒนธรรมดั้งเดิม หนึ่ง อูลานบาตอร์ เมืองหลวง เป็นศูนย์กลางการเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม สอง ทะเลทรายโกบิ มีเนินทรายสูง หุบเขา และเป็นแหล่งฟอสซิลไดโนเสาร์ สาม ทะเลสาบคุฟสกุม ทะเลสาบน้ำจืดใหญ่ที่สุดของประเทศ และมีน้ำใสสะอาดที่สุดแห่งหนึ่งในโลก สี่ อุทยานแห่งชาติเตอเรล เต็มไปด้วยภูเขา แม่น้ำ หินรูปร่างแปลกตา และรีสอร์ทเกอร์ ห้า อนุสาวรีย์เจงกิสข่าน รูปปั้นม้าขนาดมหึมาของเจงกิสข่าน สูงกว่า สี่สิบ เมตร หก คาราโครัม เมืองเก่าในสมัยจักรวรรดิมองโกล มีวัดเออเดนซู ซึ่งเป็นวัดพุทธที่เก่าแก่ที่สุด ความสำคัญของมองโกเลียในโลกปัจจุบัน หนึ่ง เป็นประเทศที่มีการผสมผสานระหว่างวิถีเร่ร่อนโบราณกับความทันสมัย สอง เป็นดินแดนที่ยังคงเก็บสั่งสมความเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์อยู่ สาม มีทรัพยากรธรรมชาติ เช่น ทองแดง ถ่านหิน และยูเรเนียม ทำให้เศรษฐกิจเติบโตขึ้นเรื่อยๆ มองโกเลียคือดินแดนที่มีทั้งประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิมองโกล วัฒนธรรมเร่ร่อนอันเป็นเอกลักษณ์ และธรรมชาติอันกว้างใหญ่ ที่ยังคงความบริสุทธิ์อยู่จนถึงทุกวันนี้ การไปเยือนมองโกเลียจึงไม่ใช่การท่องเที่ยว แต่เป็นการย้อนกลับไปสัมผัสรากเหง้าของอารยธรรมที่เคยครองโลก